สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยทุกท่านครับสวัสดีครับพี่น้อง FC พอลพารวยนะครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวนะครับ พบกันเป็นประจำไม่มีเว้นวันหยุดราชการเนาะ พบกับในรอบของวันอังคารที่ 9 สิงหาคม 2565 เนาะ 9/11 ก็อีก 2 วันก็ได้หยุดยาวๆกันอีกแล้วพี่น้องครับ เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ติดต่อกัน 3-4 วันอีกแล้วเนาะอ้าวก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้หยุดเนาะคนที่ทำงานก็ทำต่อไป ก่อนจะพบแนวทางมาสรุปแนวทางของวันจันทร์ที่ 8 ใครเฮงใครปังทั้ง4นอยและลาวพัฒนาครับ เฉพาะกิจครับบนมา 899 สายเบิ้ลจ้า ล่างมา 30 พิเศษครับบนมา 634 ล่างมา 41 ปกติครับ 821 ล่างมา 69 VIP 204 ล่างมา 31 แม่ เด่นดูดอีกแล้ววันนี้เนาะเด่นมาแค่ปกติเนาะมา 1 นะครับ เด่นมา 1 แล้วก็ 04 มาเนาะ0 สายรูดอ้าวก็ขอแสดงความยินดีกับสายรูดเนาะสายเจาะก็เช่นกันครับ สูตรเจาะวันนี้ก็ 3043 เนาะ14 มาอยู่นะครับ 69 ตรงๆเน้นให้อยู่นะครับ ตัวเน้นตัวชอบอยู่เนาะทั้ง 69 ก็ดีนะครับอ้าว ยังไงก็ตามแต่พอดีเนาะนะครับ ปิดท้าย 2 ทุ่มครับสาวฝั่งโขงลาวพัฒนา 4 ตัวครับ 2808 นะครับล่าง 28 0880 มาบนจ้าอ้าว รอบนี้พอไปได้เนาะลาวพัฒนาก็ดีใจกับ FC ที่เฮงที่ปังเนาะในรอบลาวพัฒนาก็ดีนะครับ ก็ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดครับสูตรเจาะ4น้อย30 34 4 1 6 9เฮงปังกันไปครับห้ามพลาดรอบวันอังคาร4นอย มาดูแนวทาง4นอยมัดรวมนะครับในรอบของวันอังคารที่ 9 สิงหาคม 2565 นะครับหวยวันอังคารจะเป็นยังไงนั้นมาลุ้นมาติดตามกันต่อครับพี่น้อง เด่นเบิ้ลให้ 4477 นะครับส่วนเด่นรอบก็ นะ แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ เลอะเทอะหน่อยก็ให้อภัยนะครับบางทีก็มึนๆง่วงๆเหมือนกัน <laughs> ก็ต้องขออภัยเนาะช่วงนี้ 2 วันมานี้เด่นค่อนข้างที่จะสวิงนิดหนึ่งเนาะไม่นิ่งนะครับแต่ก็พอไปได้อยู่นะครับ สูตรเจาะก็ยังพอไปได้เนาะตัวที่ชื่นชอบตัวที่เน้นให้ก็เน้นไว้แล้วนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมครับใช้ดุลพินิจนำไปใช้ให้ถูกรอบ ตามเด่นเนาะ3ตัว ลองให้ไว้ก่อนนะครับ ก็2-3วันมานี้ก็พยายามจะให้ปังๆอยู่เนาะแต่มันก็แม่คลาดเคลื่อนอยู่ได้นะครับอ้าวการ95กับ08นะครับ ซีน้อยนะครับจะเป็นยังไงมาลุ้นกันในวันอังคารเนาะ ก็ ขาหุ้นต่างๆก็ อย่าลืมครับนำไปใช้งานได้เหมือนกันเนาะ อย่างเลขทูบเมื่อวานนี้ในรอบเมื่อวานเลขทูบเนาะ015เนาะ ให้นำไปใช้ได้ทุกหวยเนาะรวมกระทั่งหุ้นแม่มันลอยไปออกห้างเสงเช้าตรงๆเลย015แม่โมโหมาก อ้าวยังไงก็ตามต่อพอดีครับเมื่อวานนี้สายเบิ้ลก็ เนาะมาไม่บอกไม่กล่าวเลย99อะไรเงี้ยนะครับอ้าววันอังคารยังไงมาลุ้นเบิ้ลกันนะสายเบิ้ลอ้าวเฮงๆปังๆเด้อพี่น้องขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกรอบนะครับตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ